พี่น้องชาวราศีพฤษภครับในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับเส้นทางของการงานการเงินความรักจะมีความมั่นคงมีความมั่งคั่งร่ำรวยและมีความสมหวังมีความสุขในสามด้านนี้ดีมากๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับยังมีจุดที่จะต้องระวังอยู่ด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงมีอะไรบ้างมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีพฤษภครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงคนราศีพฤษภในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเป็นการวิเคราะห์เจาะดวง แบบกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยเพื่อที่ท่านจะได้เลือกเอา สิ่งที่ดีสิ่งที่เหมาะไป ปรับใช้เป็นแนวทางของชีวิตนะครับ สำหรับชาวราศี พฤษภนะครับคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมจนถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะครับ หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีพฤษภก็เข้ามาดูได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวกับหมอฮักนะครับก็แอดไลน์เข้ามานะครับจาก ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นป้ายให้ตรงนี้นะครับก็ทักทายเข้ามาสอบถามได้นะครับ เอาละครับทีนี้เราจะมาดูกันว่าดวงคนราศีพฤษภในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไรบ้าง ในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคมีอะไรบ้างมีสิ่งใดที่น่าสนใจมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งนะครับหัวข้อที่หนึ่งนั่นคือเรื่องของ การงานเส้นทางการงานชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนั่นคือราชาไม้เท้านะครับนั่นคือโอกาสที่ดี การงานของชาวราศีพฤษภจะโดดเด่นเป็นพิเศษในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับหมายถึงโอกาสที่ท่านจะได้รับตำแหน่งงานที่ใหญ่โตขึ้นสำหรับคนที่ทำงานประจำได้รับผิดชอบได้ดูแลบริหารงานสำคัญสำคัญนะครับหรือว่าท่านที่ทำอาชีพส่วนตัวก็จะมีโอกาสที่ดีในการที่จะได้รับงานใหญ่ๆเข้ามาทำการเจรจาธุรกิจการค้าขายมีโอกาสประสบผลสำเร็จและที่สำคัญนะครับมีผู้ใหญ่สนับสนุนมีคนช่วยเหลือส่งเสริมให้การงานของท่านเติบโตต่อไปมั่นคงขึ้นนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองในเรื่องของการงานนะครับเป็นแปดเหรียญนะครับนี่คืองานที่เป็น เรื่องของความสามารถเฉพาะบุคคล ทักษะพิเศษชำนาญการด้านอะไรสักอย่างหนึ่ง ท่านยังสามารถนำมาเป็นกุญแจสำคัญ ในการที่จะประกอบอาชีพ สร้างความสำเร็จสร้างความมั่นคง มีรายได้จากส่วนนี้นะครับ บางคนก็จะเน้นไปที่เรื่องงานจ็อบงานฟรีแลนซ์นะครับ คือไม่ได้ทำอะไรที่อยู่กับที่นานๆ จะเปลี่ยนแปลงไปโดยอาศัยประสบการณ์พิเศษความชำนาญบางด้านบางอย่างเป็นส่วนสำคัญ ซึ่งจะส่งให้การงานทางด้านนี้ของท่านก็จะมีความมั่นคงเช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับในเรื่องของการงานเป็นเมจิเชียนนะครับนี่ดวงของคนที่จะมีความสำเร็จที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเป็นพิเศษด้วยนะครับ คือชาวราศีพฤษภจะมีเรื่องของความสนใจในเรื่องของศาสตร์ต่างๆ ที่มีความเร้นลับ มีความลึกลับมากเป็นพิเศษด้วย อาจจะมีส่วนเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของไสยศาสตร์ เรื่องของสายมู เรื่องของความมหัศจรรย์ของชีวิตที่บางคนอาจจะไม่สนใจ แต่ว่าช่วงนี้ชาวราศีพฤษภจะสนใจในด้านนี้มากเป็นพิเศษ และก็จะนำไปเป็นส่วนสำคัญในการที่จะเรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวเองทำงานมีความสำเร็จมั่นคงรวดเร็วเป็นพิเศษด้วยนะครับ เป็นต้นว่าคนที่เอาเรื่องพวกนี้ไปบรรยายไปสร้างงานต่างๆ มีความ สำเร็จเกิดขึ้นมีชื่อเสียงมีคนยอมรับมากขึ้นด้วยนะครับ นี่คือส่วนสำคัญอีกด้านหนึ่งของงานสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ ต่อมาครับมาดูเรื่องที่สองนั่นคือเรื่องของรายได้การเงิน เส้นทางการเงินชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรนะครับ เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ The World นะครับ The World คือโอกาสที่ดีนะครับในการที่จะก้าวไปสู่ความมั่นคงของด้านการเงิน ซึ่งเชื่อมโยงไปถึงเรื่องอื่นๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการงานที่เติบโตต่อไปด้วยความมั่นคง มีงานเข้ารับงานใหม่เปลี่ยนแปลงมีความสำเร็จรออยู่และการเงินก็จะตามมารายได้มั่นคงขึ้นนะครับ อะไรที่เคยเป็นปัญหา สิ่งที่เคยขัดข้อง สิ่งที่เป็นอุปสรรคก็จะได้รับการแก้ไขคลี่คลายไปแล้ว สิ่งใหม่ๆก็จะตามมา จะเกิดความมั่งคั่งความร่ำรวยได้ดีเป็นพิเศษด้วย ชีวิตจะเติมเต็มเข้ามานะครับ ในด้านนี้สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สองในเรื่องของการเงินเป็นอัศวินไม้เท้านะครับก็การงานควบคู่ไปกับเรื่องของการเงินนะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงการงานด้วยได้งานใหม่ก้าวหน้ามั่นคงขึ้นเปลี่ยนที่ทำงานเดินทางบ่อยๆด้วยในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่ยอมแพ้โอกาสก็จะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นตามระดับนะครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่สามในเรื่องของการเงินนะครับเป็นหกไม้เท้านะครับการงานที่รอการเงินที่รอนะครับก็จะมีโอกาสบางคนอาจจะรอมันนานแต่ว่าในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับจะเกิดการเปลี่ยนแปลงคลี่คลายแล้วก็เริ่มต้นโอกาสใหม่ๆได้นะครับงานที่รอเงินที่รอมีแนวโน้มจะสมหวังนะครับ ต่อมาครับมาดูเรื่องที่สามนั่นคือเรื่องของความรักและครอบครัวสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งในส่วนนี้นะครับนั่นคือสาม ถ้วยนะครับสามถ้วยคือความสมหวังนะครับการงานการเงินความรักเน้นไปที่เรื่องความรักในส่วนนี้ก็จะมีโอกาสที่ดีๆนะครับใครที่รอคอยความรักอยู่จะมีโอกาสสมหวังนะครับจะมีความเข้าใจที่ดีต่อกันมีงานฉลองมีงานเลี้ยงในความสำเร็จที่น่าพอใจนะครับสิ่งที่คาดหวังสิ่งที่รอคอยกลายเป็นความจริงในเรื่องของความรักด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองในเรื่องความรักนะครับเป็นสิบไม้เท้านะครับความรักยังเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของการงานด้วยนะครับคือจะมีความเติบโตความมั่นคงขึ้นสำหรับผู้นำในครอบครัวนะครับก็จะมีโอกาสดีในเรื่องของตำแหน่งงานจะเกิดความมั่นคงมีความสำเร็จรออยู่นะครับในเส้นทางของครอบครัวและก็มีงานมีเงินตามเข้ามานะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามในเรื่องของความรักนะครับเป็นราชินีถ้วยนะครับนี่เป็นเรื่องของอารมณ์และการรอคอยความรู้สึกนะครับสุภาพสตรีชาวราศีพฤษภนะครับอาจจะมีความสมบูรณ์อยู่แล้วในเรื่องของงานนะครับคือภาพรวมมองเห็นได้ชัดเจนว่าท่านอยู่ในความสมบูรณ์ความมั่นคงนะครับแต่ว่าภายในใจก็กำลังรอสิ่งที่จะมาเติมเต็มภายในใจเป็นต้นๆว่า รอความรักรอคนรักหรือว่ารออะไรสักอย่างหนึ่งที่ท่านได้รับและจะเกิดความรู้สึกที่ดีๆตามมานะครับก็เป็นการรออย่างมีความหวังนะครับ ต่อมาครับมาดูเรื่องที่สี่นะครับนั่นคือเรื่องของอุปสรรคและแนวทางของการแก้ไขสำหรับพี่น้องชาวราศีพฤษภนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับนี่คือเดทเดทนี่คือสิ่งที่ควรระวังนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ท่านอาจจะไม่รู้สึกชอบใจเท่าไหร่นักนะครับเป็นต้นว่าย้ายงานเปลี่ยนแปลงพลิกชีวิตอย่างรวดเร็วเปลี่ยนวิถีชีวิตแบบที่อาจจะต้องได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งมาเพื่อที่จะแลกกับความสูญเสียอะไรบางอย่างเป็นไปด้วยนะครับหรือไม่นะครับสุขภาพก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับความเจ็บไข้ได้ป่วยความพลัดพรากความสูญเสียอาจจะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับในเรื่องของอุปสรรคและแนวทางการแก้ไขยังมี Tower เข้ามาด้วยนั่นหมายความว่าชาวราศีพฤษภต้องเพิ่มความระมัดระวังในการดำเนินชีวิตให้มากเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าท่านอาจจะเจอเหตุการณ์สถานการณ์ที่เข้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันแต่ว่า มีผลกระทบทำให้เกิดความเสียหายเป็นวงกว้างหรือไม่ก็ความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นมี Death มี Tower ต้องระวังความสูญเสียเหตุการณ์สถานการณ์ที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้นต้องมีสติไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตนะครับเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษเพราะว่าสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นและมาแรงพอสมควรนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามในเรื่องของอุปสรรคและแนวทางนะครับเป็นเด็กถือเหรียญนะครับนี้มาว่าถึงด้านที่ดีนะครับชีวิตยังมีด้านที่สมบูรณ์ลูกหลานบริวารเติมเต็มเข้ามานะครับทำให้เกิดบรรยากาศที่ดีๆมีความเข้าใจมีความสุขทั้งด้านของทรัพย์สินรายได้และด้านของอารมณ์จิตใจอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่สิบสามนะครับเพื่อเป็นการให้คำพยากรณ์เพิ่มเติมสำหรับคนที่เกิดในราศีพฤษภว่ามีอะไรที่จะมาเปลี่ยนแปลงคลี่คลายหรือไม่นะครับเป็น Temperance นะครับนี่คือช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับซึ่งปัญหาทั้งหลายทั้งปวงมีโอกาสที่จะคลี่คลายได้อยู่ในช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงนั่นหมายความว่าปัญหาเก่าๆปัญหาเดิมๆที่เคยเกิดขึ้นที่คาราคาซังมานานๆจะเริ่มคลี่คลายการงานการเงินปัญหาเหล่านี้จะหมดไปแล้วทีนี้สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นคลี่คลายขึ้นนะครับนี่คือส่วนที่จะมีแนวโน้มจะเกิดขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านต้องระวังปัญหาใหม่เหตุการณ์เฉพาะหน้าที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับนี้การเปลี่ยนแปลงคลี่คลายปัญหาเก่าแต่ว่าต้องระวังปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นมาใหม่นะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในราศีพฤษภในเดือนมิ ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับการงานของท่านจะเติบโตจะโดดเด่นมั่นคงขึ้นงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเชื่อความ ยึดมั่นในแนวทางอะไรพิเศษสักอย่างหนึ่งท่านสามารถนำมาประกอบสร้างชื่อเสียงสร้างโอกาสให้กับตัวเองได้ดีขึ้นจะมีโอกาสได้รับความสำเร็จและที่สำคัญงานจ็อบงานฟรีแลนซ์งานที่มีทักษะพิเศษก็ยังโดดเด่นเข้ามาด้วยมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีตำแหน่งการเปลี่ยนแปลงการงานที่น่าพอใจจะเกิดความมั่นคงที่ดีในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับเส้นทางการเงินก็จะเป็นโอกาสใหม่ๆของท่านในการที่จะได้รับเงินในการที่จะแก้ไขปัญหาของการเงินประสบความสำเร็จนะครับสิ่งที่รอมานานๆก็มีโอกาสจะได้รับนะครับมีโอกาสจะได้รับเงินก้อนใหญ่ๆด้วยนะครับส่วนความรักมีแนวโน้มจะสมหวังมีงานเลี้ยงงานฉลองดีๆในช่วงนี้สำหรับความรักในครอบครัวก็จะโดดเด่นมั่นคงขึ้นนะครับสุภาพสตรีที่รอความรักก็มีโอกาสจะสมหวังนะครับแต่ว่าปัญหาต้องระวังคือเหตุการณ์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นใน เรื่องของการดำเนินชีวิตวิถีชีวิตอาจจะพบกับความยุ่งยากพบกับความสูญเสียพบกับการเปลี่ยนแปลงมีปัญหาสุขภาพมีความเจ็บไข้ได้ป่วยเหล่านี้ต้องระวังนะครับเพิ่มความระมัดระวังเพิ่มสติในการดำเนินชีวิตเพื่อป้องกันคือไม่เจอเรื่องเหล่านี้ก็ถือว่าสุดยอดของชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ในส่วนที่ควรระวังด้วยไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตแม้ว่าด้านอื่นท่านจะโดดเด่นมั่นคงขึ้นนะครับเรื่องสุขภาพก็สำคัญต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับ เอาละครับหมอฮักก็พยากรณ์ดวงของคนราศีพฤษภในช่วงเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาพอสมควรทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคและแนวทางการดำเนินชีวิตนะครับก็บอกเล่าสู่กันฟังแบบกว้างๆพี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านผ่านอุปสรรคพบกับความสำเร็จพบกับความมั่นคงความมั่งคั่งความร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านนะครับสวัสดีครับ